Una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti.
คำเตือน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ควรทำตาม ผู้ชมที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ก็กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ก็มาเจอกันที่เก่าครับกับช่อง Silver Slot นะครับมาเล่นเกมม่วนๆกันนะครับมื้อนี้แอดกับพามาเล่นเกม Goden Tour ครับออกรอบตีกอล์ฟคือเก่านะครับมื้อนี้ แอดจะ ทุนมาหน่อยซะเหลือเกินครับ <laughs> ถอน หนักไปหน่อยครับ รอบที่แล้ว อ่า รอบนี้ก็มา พอกันครับ bet น้อยๆครับมื้อนี้ เริ่มต้นที่ ใส่เทอร์โบไปก่อนครับ บวกไปห้าไลน์ครับ มื้อนี้ bet สองจุดห้าพอนะครับ <laughs> ทุนหน่อย เดี๋ยวเขา พอ มันแตกอะไรจะค่อยว่ากันไหมครับ อีกรอบนึง ว่าสิเพิ่ม bet บ่ ต้องว่าอย่างมากมายครับ ไปเลยครับ ไปครับ โอ้โห วันนี้จะเข้าให้เราหรือเปล่า หรือจะหัวร้อน ก็ลอกอีกแล้วครับ เน้นๆนัวๆครับ ไปครับ มื้อนี้ให้ดีมา ตีลงหลุมก็ล็อกก็ล็อกบ่ครับมื้อนี้ หวานจ้วยครับ ลูกกอล์ฟเขาเน้นๆครับ โอ้โห ไปครับ ถือว่า บ่เงียบเป็นไดครับ วันนี้ แอดหัวร้อนครับ มื้อนี้สงสัยสิบ่หัวร้อนครับหน้างามเหลือเกินครับ เข้ามา เบ็ดตามสภาพครับมื้อนี้ พกทุนมาหน่อยครับแอด ไปครับไป โอ้โหก็กลอกอีกแล้ว นะครับ มีหน่อยใส่หน่อยครับมีหลายใส่หลายครับ แต่ว่า เบ็ดมาตรฐานเขาเบ็ด เจ็ดจุดห้านะครับ ไปครับไป โอ้ยเข้าสองลายครับ เอาเนาะครับ ไม่ก๊อบเข้ารั่วๆครับจังสี่ ถึกใจแอดไลท์ครับจังสี่ถึกใจค่อยหลาย ไปครับไป นี่ก็มีทุนหน่อยแต่ก็อยากมาเล่นให้ ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ให้มันม่วน เพลินๆกันครับ นี่ครับธงกับเขาอีกครับสามผืน ขนาดเขาใส่เบ็ดหน่อย ก็ยัง เขานะครับ ว่าอยากที่คิดครับเบ็ดลาย ไปครับไป เขาตลอดครับ โบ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 เลยครับ แต่คือ แต่ส่วนหลายที่เป็นลายเกิดนะครับเขา มันต้องลดกรอบหรือไม่กรอบหน้าเขาครับ มันจึงที แตกเบิ่มๆครับ นะครับ โอ้ย ขาดอีกตัวเดียวครับ อือหือถ้าเป็นไม้ครอบเขาหาช่องเนี่ย บวกหลายกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้ขนาดแค่เบ็ดสองจุดห้านะครับ ไม่อยากสิคิด ขั้นเป็นเบ็ด สี่สิบห้าสิบนี่เมื่อกี้นี่บวกเป็นพันครับ ไม่กอบเขาอีกครับโอ้โห เน้นๆจวดๆกันเลยทีเดียว เฮ้ย ไปครับ โอ้โหสามลายเน้นๆครับ แต่ก็ เข้าตามเบ็ดนะครับ เบ็ดสองจุดห้าก็เข้าประมาณนี้นะครับ ราคา โอ้โหลูกกอล์ฟเข้าสองไม้กอล์ฟสอง นี่สรรพสัตว์ยังมาออกมาทำงานนะครับ อือ ไปครับไป วันนี้ถือว่า ค่อนข้างสวยอยู่นะครับลาย แต่หาก สวยอย่างเดียวครับแต่ยังบ่เข้าลายครับ ไปครับ โอ้โหเงียบเงียบจังเลยเงียบจังเลย โอ้ย ยังเงียบจริงสิครับ ใจคอบดีแล้วครับมื้อนี้ ไปครับ ว้าย รู้สึกว่า ไม่ ไม่น่ารักเลย อย่างนี้ไม่น่ารักเลย ครับ โอ้ยธงเข้า โดนๆมาเถียธงก็ได้ จังสี่นี่ไหมนะให้มันเป็นรถกอล์ฟมาไหมนะครับ โอ้โห ไปครับ ลูกกอล์ฟเข่าคู่จังสี่ แสบนัวครับแสบนัว ไปครับ อือหือเข้าอีกแล้วเป็ดตัวเดียวเหลือเป็ดตัวเดียวเมื่อกี้ โอ้ย ไปครับ หืม มันอยากที่เข่าหลายเที่ยเลยครับ <laughs> รู้สึกว่าเป็ดเข่าสามตัวแต่ว่าบ่เข่าหลายครับ มื้อนี้ ล้อม ตอนเป็ดเข่าคอกบ่ได้ครับ ปลาก็บ่เข้าของครับ เฮ้ยอะไรวันนี้ โอ้โห สวยจริงๆ แต่ก็บ่ปานใดครับ หน้าสวยซื่อครับ แต่ลายบ่สวยครับ ไปครับไป อื้อหือ มันจอบที่เข่าหลายเที่ยแล้วนะครับไอ้ลายสวยๆของเขาโอ้ยธงอีกผืนเดียวเท่านั้น อื้อหือ เห็นไหมครับ มันจ้องสิแตกบ่แตกจักเที่ยครับ ไอ้ลายเดียวหาช่องนะครับ รอให้เขาดีใจครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็แตกครับแอดว่าโอ้โหลูกกอล์ฟสองลูกมาอย่างนี้ก็เงาะครับเนาะ เน้นเน้นเน้นนัว ไปครับไป วันนี้ เราสิได้บ่ครับ ไปครับ โอเคครับวันนี้อะ รู้สึกว่าสิ บ่เข้าปานใดนะครับ แอดก็ว่ามื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าฟ้าใหม่ค่อยมาพ้อกันอีกเที่ยนึงครับ ก็ ผู้ใดมักผู้ใดปลื้มจั่งใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง Silver Slot นั่นด้วยครับที่ได้เฮ็ดคลิปม่วนๆเป็นกำลังใจให้กันโดนๆนะครับ วันนี้แอดก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ